Adrenaline คนติดมันสัปดาห์นี้ครับ เอา
เอา
Adrenaline คนติดมันสัปดาห์นี้ฮะ
เรามาที่ไทยเวกพาร์คครับผมกับกีฬาสุดมัน
ถูกต้อง
wakeboard
แขกรับเชิญของเราวันนี้สุดยอดมา
เฮ
กๆ
้
ได้มีโอกาสลองจับอยู่บ้างนะ คุณพ่อก็ให้เล่นนิดหน่อย
อ๋อครับ
เออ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 เชิญเลยครับสองบอร์ดห้าสิบบาทนะครับผมลดราคาสุดๆเลยช่วงนี้ครับเลยฮะอะไรฮะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ขายของ
ผมปล่อยบอร์ดเช่าอยู่
ไม่ใช่
พบกับเราที่ไทยรัฐทีวี เอช ดี สามสิบสองครับ
ครับผม
More Fun More Sport มากกว่าความสนุกมากกว่าความมัน Adrenaline คนติดมันทางช่อง ThairathTV เอช ดี สามสิบสอง คืนวันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที